หากคุณต้องการเครื่องชงกาแฟที่สามารถรองรับการขายได้มากกว่า ห้าร้อย แก้วต่อ หนึ่ง วันครับ และนี่คือ Espressomat รุ่น Siena Pro Touch เครื่องสุดล้ำจากประเทศสเปนครับ ตัวดีไซน์เนี่ยสวยงามเท่หรูดูดี ด้วยขนาดเครื่องครับ ความยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซน ความลึก ห้าสิบสอง เซน และความสูงอยู่ที่ ห้าสิบ เซนครับ ไม่ว่าจะวางตรงไหนก็เหมาะกับบาร์ของคุณนั่นเอง ตัวเครื่องนี้ครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบห้า กิโลกรัม วัสดุของเครื่องนี้เป็น body เหล็กกล้าและสแตนเลสจึงการันตีถึงความแข็งแรงทนทานได้เลยตัวหน้าจอตัวนี้ฮะต้องบอกเลยว่าล้ำด้วยดีไซน์มาก เพราะเป็นตัว acrylic touch panel ซึ่งเป็นปุ่มการกดสกัดกาแฟแบบ touch screen ครับพร้อมสามารถเป็น display บอกสถานะการทำงานของเครื่องและการตั้งค่าต่างๆแบบละเอียดด้วย ซึ่งเครื่องนี้เราสามารถตั้ง temperature แล้วก็ดูเรื่องของ chrono function ต่างๆได้ละเอียดมากๆเลยครับตัวใต้หัวกรุ๊ปครับเป็น แอล อี ดี Light ไฟส่องสว่างใต้หัวชงครับทำให้เราเห็นการไหลของช็อตต่างๆ และก็ crema สวยๆจากการสกัดกาแฟครับ เครื่องนี้มาพร้อมกันกับ สอง หัวชง สอง ท่อ steam นม และ หนึ่ง ท่อน้ำร้อนครับ หัวชงของรุ่นนี้ครับเป็นขนาด ห้าสิบแปด มิล และก็เป็น อี หกสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องนี้ด้วยระบบนี้สามารถพรมน้ำก่อนการสกัด เพื่อเพิ่มรสชาติของกาแฟให้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยครับ และเครื่องนี้ครับมีระบบ พี ไอ ดี ด้วย ซึ่งสามารถควบคุมอุณหภูมิต่างๆในการสกัดกาแฟออกมาได้อย่างแม่นยำมากๆครับส่วนปั๊มน้ำของเครื่องนี้ครับก็เป็นปั๊มขนาดใหญ่เป็นโรตารี่ปั๊มครับจึงสามารถสกัดกาแฟออกมาได้อย่างแรงดันคงที่และรองรับในปริมาณสูงๆได้นั่นเอง และหม้อต้มของเครื่องนี้ครับก็มาพร้อมกับขนาดใหญ่ สิบสอง ลิตรนั่นเองครับ ส่วนระบบการชงของเครื่องนี้ครับและการตั้งค่าน้ำครับสามารถเซตระบบเนี่ยฮะตั้งค่าน้ำได้หลากหลายระดับมากๆครับทั้งหมดนี้ครับรวมครบจบพร้อมเปิดร้านได้ในเครื่องเดียวเลยครับใครสนใจก็สามารถติดต่อกับ WorldwideCoffee ได้เลยนะครับ